สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของผมจะมานำเสนอโปรแกรมที่ทางเราได้ทำการพัฒนาขึ้นมาและเขียนด้วยตัวเองนะครับ โดยเกมนี้นั้นมีชื่อว่าเกม Heart นะครับ เกม Heart เนี่ยเป็นเกมไพ่นะครับที่ใช้ไพ่ทั้งหมด ห้าสิบสอง ใบในการเล่นนะฮะ โดย ปกติเนี่ยเราจะใช้ ไพ่จริงๆนะครับในการเล่น แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยเราได้ทำการเขียนโปรแกรมขึ้นมา แล้วก็สามารถให้ทุกคนที่ใช้คอมพิวเตอร์ได้เนี่ยสามารถเล่นเกม Heart ในคอมได้ นั่นเองนะครับ ครับผมเราก่อนที่จะมาดูว่าโปรแกรมทำงานยังไงนะฮะเราจะมาอธิบายกฎการเล่นเกมไพ่ Heart กันก่อนนะฮะข้อแรกนะครับก็คือ จำเป็นจะต้องมีผู้เล่นทั้งหมด สี่ คนนะครับ แล้วก็กำหนดแต้มสูงสุดนะก็คือเช่นว่าเราจะกำหนดแต้มเป็นทั้งหมด ห้าสิบ แต้มถึง หนึ่งร้อย แต้มนะครับจำเป็นต้องมี สี่ คน เพราะว่าเกมนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะมีน้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้ได้นะครับจำ ค่อนข้างตายตัวว่าต้องมีทั้งผู้เล่นทั้งหมด สี่ คนนะ หลังจากนั้นนะครับ ก่อนเริ่มเล่นเนี่ยเราจะต้องทำการสับไพ่แล้วก็แจกให้กับผู้เล่นทั้งหมด จนหมดสำรับนะฮะทำให้ทุกคนเนี่ยจะได้ไพ่คนละที่อยู่บนมือเนี่ยคนละทั้งหมด สิบสาม ใบนะฮะ รวมกันเป็นสี่ก็คือรวมทั้งหมดเป็นห้าสิบสองใบนะครับผม ต่อไปนะครับผมเลือกไพ่ที่ไม่ต้องการให้ ที่ไม่ต้องการที่จะเล่นนะฮะให้ผู้เล่นคนอื่น โดยในรอบแรกเนี่ยจะให้คนทางซ้ายของตัวเองก่อน วนไปทางซ้าย ถ้าหากว่าเป็นผู้เล่นคนที่หนึ่งก็จะให้ไป ทางซ้ายคือเป็นผู้เล่นคนที่สองคนที่สามไปเรื่อยๆนะฮะ ในรอบที่สองเนี่ยจะให้กับคนทางด้านขวา ถ้าหากว่าเป็นผู้เล่นคนแรกก็จะวนไปทางให้กับคนที่สี่คนที่สี่ให้คนที่สามเป็นต้นครับผม รอบที่สามเนี่ยจะให้กับคนตรงข้าม สมมติว่าเป็นผู้เล่นคนที่หนึ่งเนี่ยก็จะให้กับผู้เล่นคนที่สาม แล้วก็ผู้เล่นคนที่สองจะให้กับผู้เล่นคนที่สี่ ตามรูปที่ได้ขึ้นไว้นะฮะ และรอบที่สี่เนี่ยไม่จำเป็นต้องให้ไพ่กับใครครับผม ทำให้กลายว่า ทุกๆการเล่นทั้งหมดสี่รอบเนี่ยจะต้องวนกลับซ้ำมาเป็นอีกครั้งหนึ่งก็คือถ้าหากว่าเล่นครบสี่รอบเราจะทำการคำนวณแต้มนะแล้วก็ค่อยให้ค่อยเริ่มใหม่โดยการให้คนทางซ้ายของตัวเองอีกครั้งนะครับผม ต่อไปนะครับผมจะเป็นการเลือกว่าใครเนี่ยจะเป็นมือแรกนะฮะโดยถ้าหากว่าเป็นการเล่นแบบปกติทั่วไปโดยใช้ไพ่ปกติเนี่ยจะ ให้ทำการเป่ายิงฉุบหรือโยนเหรียญหรือจะลาน้อยออกอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือจะกำหนดเองขึ้นมาก็ได้แต่ว่าในโปรแกรมของเราเนี่ยจะบังคับให้ผู้เล่นคนแรกเนี่ยเริ่มเป็นมือแรกก่อนเสมอนะฮะ ครับผม หลังจากนั้นเนี่ย ให้คนที่เป็นมือแรกเนี่ยลงไพ่ที่ตัวเองต้องการนะที่จะเล่นลงมาในสนาม จากนั้นคนที่เหลือเนี่ยจะต้องลงไพ่ดอกเดียวกับที่มือแรกลงมาก่อนเสมอนะฮะ ก็คือสมมุติว่ามือแรกเนี่ยให้ ลงเป็นไพ่สามโพดำ คนที่เหลือก็จำเป็นจะต้องลงไพ่ ที่เป็นดอกโพดำลงมาเหมือนกันทั้งหมด ไม่จำกัดแต้มว่าขึ้นอยู่กับว่าตัวเองมีแต้มอะไรอยู่บนมือนะฮะ ครับผมหลังจากนั้นหลังจากที่ลงกันครบทุกคนเนี่ยต้องเอ่อเรามาดูว่าใครที่ลงที่ว่ามีแต้มมากที่สุด และดอก เดียวกับคนนะครับ ไปที่มือแรกลง คนคนนั้นก็จะกลายเป็น มือแรกในตาต่อไปนะฮะก็คือจะมีสิทธิ์ในการเลือกว่าเราจะได้ลงไพ่ดอกอะไรแล้วก็แต้มอะไรก่อน นะครับ โดยถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่มีไพ่ที่มือแรกลงมานะไม่มีดอกเดียวกัน เราสามารถที่จะเลือกดอกอื่นได้ แม้สมมุติว่า โอ้มือแรกลงไพ่ ดอกโพดำลงมา ถ้าหากว่าบนมือเราไม่มี โพดำเลยในมือนะฮะต้องต้องต้องย้ำก่อนนะว่าไม่มีจริงๆไม่ใช่ว่าหลอกว่าเราไม่มีนะเราต้องบังคับลงดอกที่เรา ดอกที่มือแรกลงมาก่อนเสมอนะฮะถ้าหากเราไม่มีแล้วจริงๆเราสามารถที่จะลงดอกอื่น ได้ นะฮะสมมติว่าเขาลงดอกโพดำมาเราไม่มีดอกโพดำเราสามารถที่จะลง หัวใจ ข้าวหลามตัดหรือว่าดอกจิกได้ตามอัธยาศัยเลยจะแต้มเท่าไหร่ก็แล้วแต่เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยเราจะไม่นำเอามา จะไม่นำไพ่ที่ไม่ใช่ดอกเดียวกับมือแรกเนี่ยมามาคิดแต้มครับผม ก็คือถ้าหากว่าคุณลงดอกอื่นที่ไม่ใช่ดอกเดียวกับที่มือแรกลงเนี่ยคุณก็จะไม่มีสิทธิ์ได้เป็นมือแรกในตาต่อไปแน่ๆครับ อ่าครับผม หลังจากนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามีการลงไพ่โพแดงนะฮะหรือไพ่หัวใจลงมาเนี่ย คนที่ได้แต้มมากที่สุดในตานั้นนะฮะจะเป็นคนเก็บไพ่หัวใจนะ ก็คือหากว่ามีคนลง คิงโพแดงลงมานะฮะ แล้วคนอื่นเนี่ยลงดอกโพแดงมา คนที่เป็นแต้มมากที่สุดก็คือคิงนะฮะ ก็คือจะเป็นคนเก็บไพ่โพแดงทั้งหมดไปไพ่โพแดงเนี่ยจะไม่ถูก จะไม่ถูกโยนลงไปข้างสนามนะก็จะคือเก็บมากับตัวเราจะนับไพ่โพแดงเนี่ยเป็นหนึ่งแต้ม นะครับ โดยหากว่าในกรณีเดียวกันหากว่าเราไม่มี หากว่ามือแรกลงมาแล้วคนอื่นไม่มีไพ่ที่ดอกเดียวกับมือแรกที่ลงมา แล้วมีคนลงไพ่โพแดงมา ต้องดูนะฮะว่า ใครที่มีแต้มมากที่สุดที่เป็นดอกเดียวกับมือดอกเดียวกับไพ่ใบแรกที่มือแรกลง คนคนนั้นเนี่ยก็จะได้ เก็บไพ่โพแดงไป ครับเมื่อเราจะทำการเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าไพ่ในมือทั้งหมดของทุกคนจะหมดนะ ก็จะมีจำนวนรอบทั้งหมด สิบสาม รอบ เพราะว่าเรามีบนมือทั้งหมด สิบสาม ใบ และทุกคนก็จะได้ลงไพ่ทุกรอบนะฮะ ครับเมื่อจบเกมเนี่ยเราจะทำการนับแต้มใครที่มีแต้มเท่าเอ่อ เท่ากับหรือมากกว่าแต้มสูงสุดที่กำหนดไว้สมมติว่า มีคนที่ได้แต้มห้าสิบสาม ห้าแล้วเรากำหนดแต้มมากกว่าเอ่อกำหนดแต้มสูงสุดเป็นห้าสิบอย่างเงี้ยเกมก็จะจบทันทีครับผมโดยที่ คนที่มีแต้มห้าสิบสามคนคนนั้นเนี่ยจะเป็นฝ่ายแพ้ ครับ อ่าแล้วทีนี้มันจะมีกฎพิเศษอยู่สองข้อครับผมก็คือ อ่า ไพ่ควีนโพธิ์ดำเนี่ยจะเป็นไพ่ที่มีแต้มเหมือนกันครับแต่ว่าจะเป็นไพ่พิเศษที่จะมีแต้มทั้งหมดสิบสามแต้ม ทำให้ในเกมเนี่ยเมื่อรวมกับไพ่โพธิ์แดงที่มีทั้งหมด อ่าสิบสามใบจะทำให้รวมเป็นยี่สิบหกแต้ม เพราะฉะนั้นก็คือระวังไพ่ควีนโพธิ์ดำไว้ให้ดีนะเพราะว่าแต้มเยอะมากๆครับผมแล้วก็หากตาไหนเนี่ย มีผู้เล่นที่ได้รับแต้มทั้งหมดยี่สิบหกแต้ม นะ ก็คือมีไพ่มีไพ่หัวใจทั้งหมดสิบสามใบอยู่กับตัวแล้วก็ควีนโพธิ์ดำอยู่กับตัวหนึ่งใบ ผู้เล่นคนนั้นจะไม่ได้รับแต้มในตานั้นแต่ว่าคนอื่นเนี่ยจะได้ตัวจะจะได้รับแต้มทั้งหมดยี่สิบหกแต้มทุกคนนะฮะ สมมติว่าผู้เล่นคนที่หนึ่งเนี่ยได้รับ จบเกมได้รับแต้มทั้งหมดมายี่สิบหกแต้ม คนที่สองคนที่สามคนที่สี่จะได้รับแต้มยี่สิบหกแต้มในขณะที่คนที่ หนึ่งเนี่ยจะไม่ได้แต้มเอ่อจะไม่ได้รับแต้มเลย นะครับ เพราะงั้นเราสามารถตีได้ว่าไพ่โพแดงเนี่ยคล้ายๆกับกระสุนนะฮะก็คือถ้าหากว่า เรายิงใส่ใครเนี่ยคนนั้นก็จะได้รับความเสียหายเมื่อ ถึงหลอดหมดหลอดก็คือเหมือนกับเรามีแต้มมาทั้งหมดห้าสิบแต้มมีเลือดประมาณนี้ เราก็ ก็จะหากว่ายิงถึง damage ก็คือคนนั้นก็จะแตกไพ่นั่นเองนะครับนี่ก็คือกฎกติกาทั้งหมดของเกมไพ่ Hearts ครับ อ่าครับผมเราจะมาดูนะครับว่าตัวโปรแกรมที่เราได้ทำการเขียนขึ้นมาเนี่ยมี หน้าตาเป็นยังไงและมีขั้นตอนการทำงานเป็นยังไงนะครับ ครับผมนี่คือหน้าตาของโปรแกรมที่เราได้ทำการเขียนไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้เนี่ยจะเป็นอ่าเป็นหน้า main menu นะก็จะมีหัวข้อให้เลือกนะครับเป็นว่าเราจะไปทำอะไรบ้างนะโดย ถ้าหากว่าเป็นอันแรกเนี่ยก็คือจะเป็นการเริ่มเกมอย่างที่สองเนี่ยก็คือเป็นการ ปรับแต่ง ข้อมูลนะภายในเกม อย่างที่สามเนี่ยก็คือเป็นการบอกว่าเราเนี่ยมีมีวิธีการเล่นยังไง อย่างที่สี่นะผมก็คือเป็น scoreboard สามารถดูคะแนนที่เคยเล่นมาก่อนหน้านี้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าหากแล้วก็สุดท้ายนะก็คือกดออกจากโปรแกรมนะโดยสามารถที่จะเลือกอการทำงาน ในค่าเมนูนี้ได้ด้วยการเลือกตัวเลขที่อยู่ด้านหน้านะครับ ก็คือถ้าเราจะมาดูกันก่อนว่าตัวของ option เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะฮะ ตัวของ option เนี่ยสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราเนี่ยจะมีจำนวนแต้มสูงสุดนะครับก็คือจำนวนหัวใจทั้งหมดในเกมเนี่ยเท่าไหร่ได้บ้าง อย่างที่สองเนี่ยก็คือบอกว่าเราสามารถที่จะเลือกสับเปลี่ยนโหมดการเล่นได้นะฮะโดยบอกว่าเราสามารถที่จะเล่นกับ เอ ไอ ก็ได้หรือเราสามารถที่จะเล่นกับผู้เล่น ด้วยกันเองนะครับก็คือสามารถเล่นกับเพื่อนๆอีกสี่คนอีกสามคนได้นั่นเองนะ อย่างที่สามก็คือกดเพื่อกลับไปสู่หน้าเมนูครับผม ถ้าหากว่าเรากดหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นการเลือกว่าอ่าเราจะมีจำนวน จำนวนหัวใจก็คือจำนวนแต้มสูงสุดเนี่ยเท่าไหร่นะโดยจะมีหัวข้อก็คือเป็นห้าสิบ เจ็ดสิบห้าแล้วก็หนึ่งร้อยนะครับ รอบนี้เราใช้เป็นค่า default ไปก่อนนะเมื่อทำการกด ปรับเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยก็คือจะกลับเข้าสู่หน้าเมนูนะครับ ส่วนถ้าหากว่าเรากดเลือก how to play นะฮะก็จะบอกมาว่าวิธีการเล่นของเกม Hearts เนี่ยมีการเล่นเป็นยังไงต้องทำอะไรบ้างนะฮะแต่ว่าในกรณีนี้เราจะเป็นภาษาอังกฤษนะ อ่ะ ทีนี้เนี่ย อันที่สี่เนี่ยก็คือเป็น scoreboard นะฮะซึ่งถ้าหากว่าเรายังไม่ได้เล่นมาเนี่ยก็คือจะไม่ขึ้นข้อมูลอะไรมานะแต่ในกรณีก็มีการเล่นขึ้นมาเล็กน้อยก็ทำให้ มี scoreboard ขึ้นมานะ ครับผม เราจะมาเริ่มเล่นเกมกันเลยนะฮะ กดหนึ่งไปเล่นนะครับผมนี่คือหน้าตา ของ ยู ไอ ของโปรแกรมเรานะฮะก็คือด้านบนสุดเนี่ยจะมีแต้มของผู้เล่นทั้งหมดสี่คนนะฮะ โดยที่ห้าสิบเนี่ยก็คือเป็นแต้มสูงสุดในเกมนะฮะที่เราได้ทำการเลือกไว้ นะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็น แต้มที่เราได้รับในตานั้นๆนะฮะ ใน ในตาที่เรากำลังเล่นอยู่ในครั้งนั้น ถ้าผมมาถึงเริ่มเกมนะฮะเราจะต้อง ตัวโปรแกรมเนี่ยจะทำการเลือกแล้วก็สับไพ่มาให้เราเป็นที่เรียบร้อย ในมือเราเนี่ยจะมีไพ่ทั้งหมดสิบสามใบอยู่แล้วโดยจะมี โดยจะมีแต้มบอกอยู่ด้านหน้าว่ามีแต้มเท่าไหร่นะตั้งแต่ Ace ก็คือ เล่นตำแหน่งแต้มหนึ่งจะถึงสิบแล้วก็กลายเป็น Jack Queen King ตามลำดับเป็นทั้งหมดรวมทั้งหมดสิบสามแต้มนะฮะ แล้วก็จะมีดอกบอกอยู่ด้านหลังก็คือเป็นบอกว่า มีดอกอะไรถ้าหากว่าเป็นดอก ดอกโพธิ์ดำก็จะเป็น spade ดอกอ่าถ้าเป็น heart ก็คือจะเป็นหัวใจ ถ้าหากว่าเป็น diamond ก็คือจะเป็นข้าวหลามตัด ถ้าเป็นคลับ ก็คือจะเป็นอดอกจิกนะฮะ โดยมาถึงเนี่ยเราจะต้องทำการเลือกก่อนว่าไพ่สองใบที่เราไม่อยากได้เนี่ยคือไพ่ไหนนะ โดยเราจะเลือกแบบไม่ได้คิดมากนะก็คือเลือกไพ่ใบที่หนึ่งไป แล้วก็ใบที่สองไปนะฮะ ครับผมเมื่อมาถึงหน้านี้เนี่ยก็คือจะเป็นหน้าที่เราทำการเริ่มเกมเป็นที่เรียบร้อยนะ โดยจะมีบอกว่าเราเนี่ยอยู่ใน turn เท่าไหร่ แล้วก็รอบที่เท่าไหร่นะฮะ ก็จะมีบอกว่าในตอนในทรง game board นะก็จะบอกว่า ผู้เล่นคนไหนเนี่ยลงไพ่อะไรไปแล้วบ้างนะแล้วบอกด้วยว่า turn เนี่ยเป็นตอนนี้เป็น turn ของใคร แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นไพ่ที่อยู่บนมือเราโดยทำการจัดเรียงมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะว่า ดอกดอกนี้ มีไพ่จะ มีไพ่แต้มเท่านี้เท่านี้เท่านี้อยู่ นะ โดยเราเนี่ยจะจะต้องเลือกอดอก ที่ดอกของไพ่ก่อนนะโดยค่ะโดยที่ศูนย์เนี่ยจะมีค่าเป็น ตัวของโพธิ์ดำ หนึ่งเนี่ยจะเป็นของโพธิ์แดงหรือหัวใจสองก็คือจะเป็นตัวของข้าวหลามตัดสามก็คือเป็นดอกจิกนั่นเอง นะ รอบนี้เราจะเลือกแบบไพ่ใบแรกก่อนนะก็คือ เอ่อเลือก โพธิ์ดำไปก่อน แล้วก็เลือกว่าเราอยากจะลง ไพ่ไปไหนไปนะฮะก็เราก็จะเลือกเป็น เก้าแต้มนะฮะเป็นเก้าโพธิ์ดำนี่แล้วก็ ในส่วน default หมวด default เนี่ยก็คือจะเป็นหมวดที่เราเล่นกับ ตัวของ เอ ไอ นะฮะ เอ ไอ เนี่ยก็จะทำการเลือกการ์ดที่อยู่ในมือของตัวเองขึ้นมานะ โดยในกรณีของนี้ก็คือ เอ ไอ ลำดับที่สองนะก็คือ player player ลำดับที่สองจะเลือก แปดโพธิ์ดำลงมานะฮะ เราก็ทำการกด enter ไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อทำการดูว่า เอ ไอ เนี่ยได้เลือกไพ่อะไรลงมานะฮะ ถ้าผมเนี่ย player คนที่สามก็คือ เอ ไอ คนที่สามได้เลือกเป็นหกโพธิ์ดำ คนสุดท้ายเลือกเป็นเอ็ดโพธิ์ดำนะฮะ เมื่อครบทั้งหมดสี่คนลงมาปุ๊บเนี่ยตัวโปรแกรมจะทำการคำนวณว่า ไพ่ของใครที่ลงมาแล้วมีแต้มมากที่สุดนะฮะซึ่งในกรณีก็คือไพ่ของเราก็คือมีทั้งหมดเป็นเก้าโพธิ์ดำมีแต้มมากที่สุดเนี่ยก็คือจะเป็นคนที่เป็นมือแรกในตาต่อไปนั่นเองนะ ครับผมเมื่อทำการถึง turn ที่สองเนี่ยก็สังเกตว่า turn เนี่ยก็จะเพิ่มไปเป็นจำนวนที่สองแล้วเราก็จะทำให้ได้เลือก เป็นคนต่อไปนั่นเองนะฮะเราก็ทำการกดเลือกเล่นไปเรื่อยๆนะจนกระทั่งจนจบเกมนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวจะทำการ skip ไปถึงหน้าจบเกมเลยนะฮะ อ่าครับผมเมื่อทำการเล่นเป็นเสร็จที่เรียบร้อยนะครับผมโปรแกรมก็จะมาถึงหน้า finish round นะก็คือรวมแต้มทั้งหมดที่ว่าเราได้มานะฮะ โดยสังเกตนะครับว่าแต้มทั้งหมดเนี่ย จะได้รับมาเป็นจำนวน ยี่สิบหก แต้มนะโดยเฉลี่ยแล้วก็จะบอกว่าแต้มของผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยมีแต้มเหลืออยู่เท่าไหร่นะฮะ เมื่อทำการสังเกตดูนะฮะก็คือจะเหลือแบบ สี่สิบเก้า สี่สิบแปด สี่สิบ สามสิบเจ็ด ตามลำดับนะฮะ ก็จะเป็นการพอกด enter นะก็จะเป็นการเริ่มรอบที่สองนะฮะแล้วก็ทำการเลือกไพ่เหมือนเดิมนะฮะว่า จะเป็นไพ่ไปไหนบ้างนะจนกระทั่งจบเกมนั่นเอง นะครับเมื่อทำการจบเกมแล้วเนี่ยแต่ ผู้เล่นเนี่ยก็จะได้ทำการเซฟข้อมูลลงไปในตัวของ scoreboard นะเดี๋ยวจะข้ามไปดูที่หน้าของตัว scoreboard เลยนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา อ่าครับผมนี่ก็คือหน้าจบของตัวเกมนะครับอ่าจะเห็นว่ามันยังพอมีบั๊กอยู่บ้างเล็กน้อยนะแต่ว่า เดี๋ยวจะไปทำการแก้ไขอีกครั้งนะครับผมอ่าเมื่อทำการเมื่อทำการจบเกมเนี่ยตัวของมันจะบอกว่า player ลำที่เท่าไหร่เนี่ย ได้แต้มหาสูงสุดนะฮะก็จะบอกว่าคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่แพ้นะฮะ ในกรณีนี้นะยังมีบั๊กนิดน้อยเดี๋ยวค่อยไปแก้นะครับผม ครับในตัวของ Final Score เนี่ยก็คือจะบอกว่า ผู้เล่นทั้งหมดเนี่ยมีแต้มทั้งหมดเหลืออยู่เท่าไหร่นะฮะ แล้วก็จะบอกว่าเกมเนี่ยจบในลำดับที่เท่าไหร่ แล้วก็บอกด้วยว่าเวลาที่เราเนี่ยได้ทำการเล่นเนี่ยเป็นเวลาวันที่เท่าไหร่ด้วยนะฮะเมื่อทำการกดต่อไปเนี่ยก็คือจะกลับเข้าสู่หน้าเมนูนะฮะ ครับผมเมื่อทำการไปดูที่ตัวของ scoreboard เนี่ยจะเห็นได้ว่ามีทำการเขียนข้อมูลลำดับเท่านี้ของวันนี้ไว้ด้วยนะฮะ ก็บอกด้วยนะครับว่าเราเล่นมาทั้งหมดกี่ครั้งนั่นเองนะครับ นี่ก็คือตัวทั้งหมดของโปรแกรมเกม Hearts ของเรานะว่ามันมีหลักการทำงานในหน้าต่างโปรแกรมยังไงทำงานยังไงนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ source code ต่อเลยนะ ครับผมและนี่ก็คือหน้าตาตัว source code ของโปรแกรมเรานะฮะจะเห็นได้ว่ามีตัวของฟังก์ชันที่ใช้งานเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะ เราจะทำการอธิบายตัวของฟังก์ชันย่อยๆพวกนี้เนี่ยออกมาเป็น ห้า ส่วนหลักใหญ่ๆนะฮะโดยจะไม่อธิบายเจาะลึกมากนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะแบ่งย่อเป็นห้า ห้าส่วนใหญ่ก็คือเป็นส่วนของ main menu function ก็คือบอกว่า main menu เนี่ยมีฟังก์ชันอะไรที่ใช้งานบ้างนะฮะจะเห็นได้ว่าจะมีฟังก์ชันของตัวของเมนู how to option แล้วก็ตัวของ scoreboard ซึ่งเป็นตัวเลือกที่อยู่ใน main menu ที่เราได้เห็นทางต้นไปนะฮะ ต่อมาจะเป็นฟังก์ชันของ in game นะฮะก็คือฟังก์ชันตัวเริ่ม start game ขึ้นมาว่าจะให้มันทำงานอะไรบ้าง เป็นตัวของฟังก์ชันใหญ่ที่สุดในบรรดาของ การเล่นเกมทั้งหมดนะฮะ หลังจากนั้นก็จะเป็นตัวของการสลับการ์ดว่าจะให้การ์ดกับใครบ้างลำดับที่เท่าไหร่ให้ไปทางซ้ายหรือทางขวาให้ไปกี่ใบนะฮะก็จะเป็นตัวของส่วนนี้ ต่อไปครับก็คือเป็นส่วนของฟังก์ชัน gameplay ว่าในเกมที่เราเล่นทั้งหมดเนี่ย เราจะต้องทำอะไรบ้างแล้วก็จะให้ เอ ไอ เนี่ยคำนวณว่าเราจะต้องลงไพ่ใบไหนลงไป แล้วก็ทำการเช็คว่า เรามีแต้มหัวใจทั้งหมดกี่แต้มแล้วแล้วก็ผลลัพธ์ที่ออกมา ลำดับสุดท้ายเนี่ยจะ เป็นแต้มจะเป็นหน้าตาเป็นแต้มเท่าไหร่ ว่าใครมีกี่แต้มกี่แต้มกี่แต้มแบบนี้ครับ ส่วนอันสุดท้ายก็คือเป็น sub function ก็คือเป็นฟังก์ชันที่ ไว้ใช้เสริมฟังก์ชันอื่นๆในส่วนอื่นๆนะเป็นเป็นฟังก์ชันย่อยออกมาอีกทีนะ ว่า มันเป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการทำงานว่า ทำการจัดเรียงไพ่ที่อยู่บนมือจากน้อยไปหามาก ทำการจัดเรียงเผื่อผู้เล่นว่าใครเนี่ยได้แต้มมากที่สุด ทำการจัดเรียงการ์ดบนมือ ว่า มีการ์ดใบอะไรใบไหนบ้างมีจำนวนเท่าไหร่แล้วก็ทำการเช็คมีฟังก์ชันที่ใช้ในการเช็คว่า ไพ่บนมือเนี่ยมีดอก มีไพ่ดอกนั้นหรือเปล่าอยู่บนมือ อะไรทำนองนี้ครับผม นี่ก็คือตัวของฟังก์ชันทั้งหมดในที่เราใช้ในการ ทำโปรแกรมนี้ขึ้นมานะฮะถ้าหากว่าดูจำนวนโค้ดเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะก็จะขอละไว้ในฐานที่เข้าใจว่า มันมีการทำงานประมาณนี้นะครับ ครับผมสำหรับตัวของโปรแกรมเกม Hearts นะฮะเพราะเราเนี่ยมีจุดประสงค์ก็คือเพื่อที่จะนำเกม Hearts ที่ปกติเนี่ยเล่นกันอยู่ในไพ่จริงๆภายในชีวิตจริงเนี่ยมามาใส่เอาไว้ในคอมพิวเตอร์นะเพื่อทำให้ผู้เล่นเนี่ยทำให้คนที่อยากเล่นเนี่ยสามารถ เล่นเกมได้เกม Hearts เนี่ยได้ง่ายขึ้นโดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่ง ตัวของไพ่จริงๆนะฮะ สำหรับวันนี้ทางกลุ่มของผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ